ดีวัดสวัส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 ด
ดีหวัดสวัสดี
ดีวัดสวัสด ยี่สิบแปดจุดแปดล้าน
หนึ่งบวกหนึ่งบวกบวกบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกได้ผิด ต้องตอบ
เลขบ้าอะไรวะเนี่ย มันคือเลขอะไรบอกมาตรงนี้ไม่งั้น
มันคือเลขประเทศดุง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 ดาดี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 ดา
ประเทศอะไรนะ
ประเทศดูดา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 ดู
ทำไมมันไม่เหมือนเดิมอะ
ประเทศนี้จะเปลี่ยนทุกๆหนึ่งนาที
เปลี่ยนอะไร
เปลี่ยนชื่อ มันชื่อ
อะไรของมันวะ ทำไมทำไมเรามีแค่สองคน
ไม่รู้
คนยังมาตายช่วยค่ะด้วยค่ะจะตาย เสียงหมาตัวไหนวะ
หมาแถวนี้แหละ ว่าแต่ที่นี่มันเป็นเออมันมีหมาด้วยเหรอ
หมาคงจะกลายเป็นหมาแช่แข็งไปแล้วมั้งจะเป็นรูปปั้น
เป็นไปได้ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อ้าวละ ไม่รู้พูดมั่วหนึ่งมือหนึ่งได้แปด
มั่วของจริง นั่นมันหมาใช่ไหม
ใช่ดูยังไงก็หมา
อ่า ทำอะไรดี อ๋อฉันรู้แล้วว่าจะทำอะไร
ทำอื้อหืออื้อหืออื้อหือ โอ้โหตุ๊กแกติดคอ อื้อหืออื้อหือหายใจไม่ออกว่ะ
ผิด เราต้องทำ ลาบหมา ไปไปจับมันเร็ว
จับมันแล้วทำไงต่อ
เดี๋ยวข้าจะไปจุดไฟ
จุดทำไม
เดี๋ยวก็รู้ละมั้ง
รีบๆนะ
นี่คือวิธีจุดไฟของข้า โอ้มไฟจงมา ไฟจงมา ไฟเหยไฟเหยดุกดูดาดีดาโอ้บาลาวาแบ่งมาชักดื้อดึงดึงจงมาจงมาชักดึงดึงดึงไอ้พวกนี้จงตายได้โปรดฮู้
ร้อนร้อนร้อนช่วยด้วยร้อนร้อนร้อน ร้อนข้าร้อนเอาเอาไปดิไม่ร้อนอือ
โทษทีวิ่งไกลเกินไป สวัสดี มารับศพหมาถูกไฟคลอกตัวหนึ่งหน่อย ตัวที่ใส่เสื้อสีเขียวนะ เออเออมารับตัวนั้นเลย ทำทำไมให้รับตัวเดียวเหรอ อ๋อไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าหมาอีกตัวหนึ่งมันเป็นของใครไม่รู้ เดี๋ยวทำไมมันแปลกๆอื้อหือแค่นี้ก็จะได้กิน ลาบหมาแล้ว ทำไมวะ ใครโทรมา สวัสดีครับ ยินดีขับไล่ คุณจะมาทำ อะไรเหรอ ฮะ มากินหมาเหรอ อืม ก็ได้ เดี๋ยวแบ่งให้ครึ่งตัว แต่เป็นส่วนล่างนะ เออ โอเค โอเค รีบมาแล้วกัน บักไดโทรมาอีกแล้ว สวัสดีครับ ยินดีขับไล่ คุณจะโทรมาทำหาอะไร สวัสดีครับ ผมเป็นมือปืนรับจ้าง จะมายิงหมาตัวสีเขียว เออ หมายถึงหมาที่ใส่ชุดสีดำ มันอ้วน จริงดิ จริง จริงหรือจริงสิ แน่นะ อะไรวะ แน่สิ ก็มั่วนะ ไม่มั่วดิ คน อ้าว ตัดสายไปเฉยเลย อืม เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ อือฮือ